ตอนนี้พาแนนมาเที่ยวที่ Bondi ตรงนี้เขาเรียกว่า Coastal Walk ไปค่ะ ใช่ พามาพาแนนมาอาบแดด
อยากคล้ำค่ะ
คิดว่าน่าจะโอเค ไป ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่ สวัสดีค่ะ